สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ เดือนพฤษภาเช่นเดียวกันนะครับ นี่แปดพฤษภา นะครับอันนี้คือรังปลวก ทีนี้รังปลวกนี่ก็คือว่า คือก็เหลือแต่ เหลือแต่พื้นล่างแล้วนะครับอันนี้ก็ เป็นแนวของรังปลวกที่เหลือแต่พื้นล่างแล้วนะครับ เราก็มาชมกันนะครับ ที่พื้นล่างนะครับของคดปลวกนะครับ พื้นล่างของคดปลวก นี่คือใต้พื้นล่างของ เอ่อใต้รังปลวกนะครับ คือคดปลวก นะครับ ก็จะติดอยู่ติดพื้นติดดินนะครับ ติดดินนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ นะครับ อยู่ติดพื้นนะครับ ก็อยู่ๆกระจายออกไปนะครับ กระจายติดพื้นอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ใต้ของ ชั้นของรังปลวกนะก็จะมีหินปลวก อยู่รวมอยู่ด้วยนะครับ นี่ติดพื้นนะครับ ติดพื้นอยู่ทั้งหมดนะครับนี่คือหินปลวกนะครับ คือหินปลวกนะครับ ออกสีขาวนะครับ นะครับ ก็จะกระจายอยู่ใต้รังนะครับ ใต้รัง เราไปชมนี่ก็นี่นี่นี่ก็นี่นี่ก็เป็น อีกใต้รังเหมือนกันนะครับ นี่ก็ใต้รังเหมือนกันนะครับ นะครับ ใต้ของรังปลวก นะครับ ก็อยู่ ใต้รังปลวกก็คือคดปลวก นะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว นี่ก็เป็นพื้นนะครับ เป็นพื้น พื้นของรัง นี่ก็ติดอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ติดอยู่ข้างล่างเช่นกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับเป็นชั้นของรังปลวก นะครับ นี่ก็รู นะครับ ชั้นของรังปลวก นี่เป็นชั้นแล้วก็เหลือแต่ชั้นแล้วนะครับ ก็จะติดในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ติดอยู่ตามชั้น ชั้นดินต่างๆ เพราะว่า จอมปลวกก็เหลือเท่านี้แล้วนะครับ นะฮะ ก็จะเป็นชั้นออกมา ก็จะมี นี่นะครับ ก็จะมีแร่คตปลวก อยู่ใต้รังปลวกนะครับ ใต้รังปลวก นะครับ วันนี้เราเข้ามาก็ วันนี้ก็ไม่ต้องขุดนะครับ ถือว่า เข้ามาเราได้ อธิษฐานอะไรเรียบร้อยแล้วก็พบเจอ นะครับ ฝังติดดินอยู่นะครับ นี่คือคตปลวก ที่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ อยู่ใต้รังปลวกนะครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมติดตามด้วยก็อย่างเงี้ย ก็จะได้ชมของแปลกๆนะครับ นี่อยู่ใต้ชั้นของรังปลวก ใต้ชั้นของรังปลวก นะครับ ก็จะเกาะติดกับดิน นะฮะ ไม่ก็ ลอยอยู่นะครับ นะฮะ ลักษณะแบบนี้ครับ นี่นะครับ ก็ลอยอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ <coughs> นี่ก็คือค้นพบได้ใต้รังปลวก แปดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็อย่าลืม กดแชร์ไปด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ ให้ชมกันเห็นๆนะครับ ส่วนวันนี้เรื่อง การจะขุดเราวันนี้เราไม่ขุด ไม่ขุดเพราะว่า เราได้ค้นพบว่าเราเราไม่ต้องขุด นะครับ อย่างเงี้ย เรา เราไม่ต้องขุด นะครับ เราพบเจอได้เลย นะครับ เราพบเจอได้เลย นะครับ ก็ ลักษณะก็เป็นแบบที่ให้บอกนะครับ คือนี่ก็คือ รังปลวก ก็เหลือเท่านี้แล้วนะครับ นะฮะ ก็เป็นพื้นล่างเขาไล่มา ไล่มานะครับ ก็มีฝังตัวอยู่ นะฮะ นะครับ มีฝังตัวอยู่ใช่ไหมฮะ ไล่มานะครับ ก็ยังมีฝังตัวอยู่นะครับ นะครับ นะ ฝังตัวอยู่นะครับ นี่อยู่อยู่ใต้ชั้นปลวกนะครับอยู่ใต้รังปลวกอะว่าง่ายนะครับ ก็จะมีหินปลวก เอ่อหินปลวกหิน เอ่อ แร่ของปลวกแร่อะไรนะครับ นี่เรา ไม่ได้โกหกแล้วก็ไม่มั่วกับประชาชนนะครับ ที่การจะถ่ายคลิปดูนี่ของจริงนะครับ บอกเลยนะครับของจริงนะครับ นะครับ ก็เป็นแร่กายสิทธิ์คือ เราค้นพบได้ ใต้รังปลวก นะครับ นะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ